ทำพลังอาริยธรรมกันเถิด จิตว่างใจนิ่งวิญญาณสงบ สมาธิสติปัญญา สว่างพร่างพราว แข็งแรงสุขสดใสร่ำรวย สุขสมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกๆประการ ป้องกันโรคร้ายและภัยอันตรายทั้งปวง พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดช บุญรอด อริยธรรมว่างนิ่งสงบ มหัศจรรย์ศักดิ์สิทธิ์รู้แจ้งเห็นความจริงในสรรพทุกสิ่ง ให้ความดีความรักความเมตตาสูงสุดประเสริฐยิ่ง ให้อภัยไร้เบียดเบียน ตื่นเหนือการเบิกบานอิ่มเอิบปิติสุขอันเป็นนิรันดร์